รถมิตซู mirage นะครับ อาการวิ่งไปท่อเป็นน้ำแข็งนะฮะ เข้าเช็คตอนเช้า ก่อนซ่อมอีกทีหนึ่ง เช็คเมื่อวานทีแล้วนะฮะ วันนี้นัดรถเข้าซ่อม นะครับ รถเข้าซ่อมวันนี้ตอนเลขไมล์ สองแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลครับ อุณหภูมิเช้านี้นะครับ ยี่สิบเก้าจุดแปด องศา นะ test พัดลม speed แรงสุด เมื่อวาน test เดินเบาได้อยู่ถึง ห้า องศานะฮะ อืม เปิดปกตินะฮะ ถามว่า แอร์ตัดต่อดีนะครับ ด้านนี้ได้ นะฮะเป็นเมือกเนาะ blower นะครับอ่า blower ของมิตซู mirage อ่ะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อน ตู้แอร์ของมิตซู mirage นะฮะ อุ่นอยู่ดอยสุเทพปุ่นแล้ว เสียงอยู่แพ้นะตัวอยู่นะ อุ่น เปลือกตู้แอร์นะครับของรถ mirage ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ ใบพัดก็ล้างสะอาด ช่างพักเบรกนิดนึง จริงๆมันก็ประกอบได้นะฮะอารมณ์ลมเป่าไล่น้ำนิดนึงก็เป่าได้ละ ประกอบได้ละ ถามว่าก็พักเบรก ห้านาทีสิบนาที นะฮะ ดื่มน้ำ นะผ่อนคลายนิดนึงเดี๋ยวจะได้ลงมือประกอบนะครับ หลังเป่าฝุ่น เช็ดจนสะอาดนะครับนี่ นะฮะ โอ้โหสะอาดเอี่ยมอ่องแล้ว ใช้ได้เลย นะฮะฝุ่นเยอะ รถสองแสนกว่าโล ภายในก็ ดูดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ ขอบด้านบนนี้ก็เช็ดให้สะอาดหมดแล้วนะฮะ รถสองแสนกว่าโลนะฝุ่นเยอะจัดการให้เรียบร้อยนะฮะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถมิตซู mirage นะครับ รวมเปลี่ยนวาล์วด้วยนะตัวนี้นะก็ ก็เลือกใช้อะไรมาตรฐานให้นะครับ ตู้แอร์ ใหม่เช็ครั่ว ไม่รั่วนะครับใช้งาน กันได้แบบสบายใจ ตรวจ test กันก่อนเช็คกันก่อน การถอดตู้แอร์นะฮะรถ mirage บางครั้ง บางที่บางร้าน ก็ถอดแบบไม่ยกคอนโซล หรือบางที่ก็ถอดแบบยกคอนโซล สาระสำคัญ มันเหมือนกับว่า ผลลัพธ์คือสิบ คุณจะเอาเจ็ดบวกสามมันก็ได้สิบจะเอาหกบวกสี่ก็ได้สิบ นะเอาแปดบวกสองก็ได้สิบ เอาห้าบวกห้าก็ได้สิบถ้าผลลัพธ์มันคือต้องการนำตู้ออกมาล้างนำตู้ออกมาเปลี่ยน นำตู้ออกมาเช็ครั่ว เอา แล้วแต่ถนัดนะครับเนาะหลายคนโทรมาถามผม เอ๊ะมันถอดแบบยกคอนโซลได้ไหมถอดแบบไม่ยกคอนโซลไหมผมก็บอกว่า เอาที่เราสบายใจดีกว่าถ้าเราไม่อยากเมื่อยหลังเมื่อยเอวนะก้มยากอะไรมากก็ ถ้ายกได้ก็ยกดีกว่าเนาะ แล้วก็จัดการดูดฝุ่น เป่าฝุ่นเช็ดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้ ถ้าท่านเป็นเจ้าของรถ ท่านคิดว่าท่านอยากได้การบริการแบบไหนล่ะ นะครับ ฝากตรงนี้ไว้ครับ ทำงาน ใส่ใจ ตั้งใจทำให้ดีที่สุด เนาะ มันผลมันจะได้ออกมาดีนะฮะมาดีอ่ะเดี๋ยวมาดูเช็ครั่วนิดนึงมา นี่ นะ เช็ครั่ว ตู้แอร์ รถ mirage นะครับ mirage เปลี่ยนวาล์วด้วยนะเปลี่ยนวาล์วด้วยละ เปลี่ยนวาล์วด้วยเช็ครั่ว O-ring หลังวาล์วอะไรเรียบร้อยนะฮะ ก็ เช็คหมดละนะครับ ของใหม่ไม่รั่วเตรียมประกอบ เดี๋ยวจะได้ลงมือประกอบแล้วครับ เราทำให้อย่างดีทำให้อย่างละเอียด มีงานก็ดูแลงานในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถ้าสถานการณ์มันแย่ เรื่องโควิดนะฮะถ้าเกิดมีการเล็ดลอดของเชื้อที่มันดื้อยา หรือมีคนที่ ไม่หวังดี นะฮะ สร้างสถานการณ์อะไรขึ้นมา การเป็นอยู่ใน สังคมในบ้านเมืองอาจจะยากกว่านี้ เราก็จะทำงานและอยู่กันยากขึ้น วันนี้มีงาน ตั้งใจทำงานก่อนครับ ขอบคุณครับ เปลี่ยนฟองน้ำต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ล้างสะอาดประกอบ เรียบร้อยนะครับรถ mirage หลังเปลี่ยนตู้แอร์ ความเย็นทำได้ดีนะฮะความเย็นทำได้ดี แอร์ตัดต่อเป็นปกติทุกอย่าง รอบการทำงานต่างๆก็ปกตินะแอร์ตัดต่อ รถเปลี่ยนตู้แอร์ตอนเลขไมล์ สองแสนหกหมื่น ห้าพันแปดร้อยสิบสี่ กิโล สองแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลนะครับ ทุกอย่างทำงานปกติเช็คระบบไฟเรียบร้อยทุกอย่างนะฮะ
เหมือนกันจากเจี้ยนคังเขาจัดให้แน่เจ้า
Good Time Radio.
ขอพระองค์จงช่วย
เบิ่งหน้าจอ รออ้ายออนไลน์ส่งหา ยัง
เรียบร้อยนะครับ ก็ ดูรายละเอียด หลังถอดประกอบ นะ ทุกอย่างเรียบร้อยนะทุกอย่างเรียบร้อยทำงานเป็นปกติดี นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะก็เช็ดทำความสะอาดให้ก่อน